สรรเสริญพระเจ้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจากทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้น้องคาร่าก็มาพร้อมกับความ ร่าเริงนะคะ ชื่นชมยินดีนะคะ ไม่พูดไม่ได้แล้วค่ะ พระพรนี้นะคะ จุดเริ่มต้นคือห้องนี้เลยค่ะนะคะ วันที่ เก้า ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง คือปีที่ผ่านมานะคะ ท่านอาจารย์ดรคมเอกได้สื่อสารตรงนะคะ จากพระวจนะของพระเจ้าเรื่อง ไปดีมาดีบนแผ่นดินโลกนะคะ และการให้เกียรติบิดามารดาด้วยเงินของท่านนะคะ วันนั้นคาร่ากับสามีนั่งอยู่ตรงจุดนี้เลยนะคะ และวันนั้นอาจารย์ดรคมเอกสอนนะคะ ไมเชล่าของพระเจ้าปักเลยค่ะ ป้อมปราการถูกทลาย นะคะ ป้อมปราการถูกทลายจากเดิมที่เรารู้สึกว่าเราต้องเก็บไว้เพื่อตัวเราเองนิดนึงนะคะที่รักแบบนี้นะคะ แต่สุดท้ายคำสอนวันนั้นบอกว่า จะต้องดูแลพ่อแม่นะคะ พระเจ้าสั่งสอนให้เรากตัญญูรู้คุณนะคะ สิ่งที่เรากลับไปก็คือ เราตัดเลยค่ะอาจารย์บอกว่าสิบรถตัดก่อนเลย อันดับสองก็คือตัดให้พ่อกับแม่นะคะ สิ่งที่คาร่าทำกับพี่โทมัสก็คือเอ่อเราเรารวมเงินกันนะคะแล้วก็เราให้เงินพ่อกับแม่เนี่ยค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะคะ แล้วบางเดือนพิเศษก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นแบบนี้นะคะ และพระพรนะคะ แต่สิ่งที่คาร่าทำพิเศษกว่านั้นก็คือว่าคาร่าเริ่มต้นให้เงินให้เงินเดือนพ่อปู่แม่ย่านะคะ ทางอีสานจะเรียกว่าพ่อปู่แม่ย่านะคะ ก็คือพ่อแม่ของสามีคาร่าคาร่าขอเลขที่บัญชีจากจากพี่โทมัสตั้งแต่เดือนแรกของการแต่งงานนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แสงสว่างในชีวิตประทีปก็ ไม่เคยดับนะคะ แสงสว่างมาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ พระพรแรกเลยนะคะ สามีคาร่านะคะ ช่วงช่วงที่เราได้เชื่อฟังตั้งแต่ธันวาคมจนถึงณปัจจุบันนะคะ สามีคาร่าได้เข้าทำงานในตำแหน่งสำคัญของ โรงแรมระดับห้าดาวนะคะ และที่สำคัญก็คือว่าอสังหาริมทรัพย์ที่ที่สามีคาร่าถืออยู่เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่แพงมากนะคะ คือค่าเช่าคอนโดแบบ สามหมื่น ขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคาร่าก็วันวันหยุดนะคะ คาร่าก็ติดตามสามีไปดูการทำงานของของเขานะคะ ปรากฏว่า คือคอนโดยังแบบยังเหมือนแบบเฟอร์นิเจอร์ยังยังซื้อมาจากต่างประเทศอะยังไม่ครบอะ ลูกค้าดูแล้วโอนเงินเลยอะคาร่าตกใจเฮ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ คือเมื่อก่อนคาร่าทำอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก่อนจะแต่งงานกับสามี ยากมากพี่น้องนะคะ จะต้องโทรไปเยอะแยะมากมาย แต่แต่สุดท้ายเนี่ยวันนี้ก็คือเมื่อเราอยู่ในไฟพระวิญญาณและเราตัดสินใจเชื่อฟังนะคะ ก็คือให้เกียรติพ่อแม่ด้วยเงินนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าลูกค้ามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอนเงินฮะที่รักนี่คือห้องเปล่าเลยนะ แต่ว่าเขา trust เขาอยากได้ location นี้อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ บ้านหนึ่งหลังที่ที่เราได้ มีการเจรจาว่าเราจะซื้อขายกันนะคะ สุดท้ายเนี่ยก็คือในในมันก็แบบมีมีมีเยอะเคสเกิดขึ้นนะคะ แต่สุดท้ายพี่น้องอัศจรรย์มากเลยก็คือว่า ในช่วงระหว่างที่เรากลับใจใหม่นะคะเสมอต้นเสมอปลายในการให้เงินคุณพ่อคุณแม่นะคะ อัศจรรย์มากเลยมีการโอนบ้านอย่างเรียบร้อยเลยพี่น้องคือแบบว่าคาร่ารู้แล้วว่าสิ่งที่มาทะลุทะลวงฟ้าสวรรค์ก็คือเรื่องนี้เลยนะคะและอันต่อมาก็คือว่าพันธกิจที่คาร่าได้มีได้มีส่วนได้รับใช้พระเจ้านะคะคือมันก็เกิดผลนะก็มีแบบว่านักเรียนอยากจะมาเรียนแบบแทบทุกวันนะคะแต่ล่าสุดก็คือมาจากต่างประเทศด้วยนะคะก็เห็นการเกิดผลมากเลยนะคะแล้วก็สุดท้ายที่คาร่าจะขอบคุณพระเจ้าก็คือว่า คือสิ่งนี้มันทำให้ความโปรดปรานคาร่าคิดว่าเป็นสาเหตุค่ะที่พระพรไล่ล่าครอบครัวของเราเนี่ยค่ะ ล่าสุดเนี่ยค่ะ พ่อปู่แม่ย่าของคาร่าเนี่ยค่ะก็ นะคะท่านก็ให้ของขวัญมานะคะเป็นเป็นของขวัญก็คือว่าเป็นรถสองคันนะคะ รถคันหนึ่งก็คือเป็นรถยนต์แล้วก็รถคันที่สองก็คือรถเก๋งแบบ pay off แบบจ่ายเงินสดไม่เป็นหนี้นะพี่น้อง <laughs> คือแบบ <laughs> คือแบบว่าพระเจ้าอ่ะ <laughs> พระเจ้ายิ่งใหญ่อ่ะพี่น้องนี่คือการเดินในไฟพระวิญญาณพี่น้องค่ะแล้วมันจะง่ายแบบนี้เลยนะคะพี่น้อง ค่ะและมั่นใจจริงๆว่าพระพรจากการที่เราเชื่อฟังและติดตามคำสอนของท่านศิษยาภิบาลซึ่งเขาเป็นทูตสวรรค์ประจำคริสตจักรที่รับสารจากพระเจ้าโดยตรงเนี่ยค่ะมาสื่อสารให้กับเราสื่อสารตรงถ้าพี่น้องเก็บเอาและทำตามนะคะสิ่งนี้พระพรจะไหลไปถึงชีวิตของเราพี่น้องไม่ต้องอิจฉาพระพรของคาร่าละค่ะปีที่แล้วคาร่าก็ได้แต่งงานแล้วปีนี้ก็พี่น้องก็แต่งงานกันสิบห้าคู่แบบนี้นะคะฉะนั้นการอวยพรที่แบบมาครั้งแบบโอ้โหพระพรไล่ล่าชีวิตแบบนี้ค่ะเป็นเป้าไล่ล่าของพระพรนะคะอยู่ที่ไหนก็มีแต่ข่าวดีพี่โทมัสอัปเดตทุกวันเลยอะไรแบบนี้ค่ะต้องตัดสินใจคือต้องแบบว่าถวายสิบลดทุกวันเลยต้องคำนวณค่าใช้จ่ายดีๆนะคะเพื่อป้องกันการหลงลืมก็คือตัดเกินไปก่อนเลยสิบลดเนี่ยนะคะไม่ถวายเปี่ยมๆก็คือตัดไปเลยนะคะแล้วก็ลำดับที่สองก็คือให้พ่อแม่เลยนะคะแล้วก็สำคัญคือการหว่านต้องหว่านลงไปในดินดีไม่ได้หว่านมั่วไม่ได้หว่านเอาหน้าใหญ่นะพี่น้องต้องหว่านตามการทรงนำและรู้ว่าตรงไหนคือดินดีนะคะบุพการีของเราเราเคารพให้เกียรติใครเราต้องฟังคำสอนของท่านนะคะเป็นสิ่งที่จะทำให้ฟ้าสวรรค์ของพี่น้องเปิดค่ะสรรเสริญพระเจ้าค่ะ พระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระเยซูค่ะเอเมนค่ะ